ก็งานแรกก็คือเข้ามายังไม่นานยังไม่ถึงเดือนเลยงานแรกก็คือขึ้นจังหวัดเชียงรายปราบปรามจางซีฟูหรือขุนส่าราชายาเสพติดระดับโลก
อืม
นั่นคืองานแรกของผมที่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 ได้ขึ้นยุทธการครั้งแรกนะฮะที่แรกก็ป่วยเป็นมาลาเรีย
อืม
นายไม่ให้ไปผู้กองไม่ให้ไปแต่ก็ฝืนไปจนได้เพราะว่าเราบางเป็นทหารเนี่ยเราต้องการว่าเราต้องการมารบ
ใช่
ผมต้องการมารบที่ผมเป็นเนี่ย
อืม
เขาไล่ผมมาน้องแถวที่ซ้ำเขาไม่รับผมด้วยซ้ำทหารเขาผมตัวเล็ก
อืม เออ
เขาไม่รับเขาเห็นหน้าเขาบอกคือคือผมอาศัยในกรุงเทพมาแต่เป็นเด็กใช่ไหมฮะ
อืม
หน้าตาอาจจะ รูปร่างหน้าตาอาจจะแตกต่างกับคนคนทางภาคอื่นเล็กตัวเล็กด้วยเรียนหนังสือด้วยเขาก็เห็นเขาก็คิดว่าเป็นเด็กมาจากไหน
ตอนนั้นตอนนั้นพี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ประมาณร้อยห้าร้อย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 ห้าสิบหก
โอ้น้อยมากนะร้อย
น้อย
ร้อยห้าสิบหกถ้าใส่รองเท้าเข้าไปก็อยู่ประมาณรองเท้าส้นสูงก็ประมาณร้อยห้าสิบ
สำหรับ
เออเขาเรียกตัวเล็กไงเขาเห็นมอง
แปด ตัวเล็ก แล้วแล้วมันตัวเล็กด้วยไม่ใช่เล็กอีกต่างหากผอมก็ล่องกระแล่งเขาเห็นแล้วเขาแล้วผิวพรรณอย่างว่าเนาะมันก็แตกต่างกับคนพวกบึกบึนเขาเล่นกล้ามเขาเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาเห็นแล้วเขาก็ไล่ออกนอกแถวเขาบอก
อืมอืม
คือเอาไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเอาไปก็ไม่ฝึกไม่ผ่านอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าคือความอยากเป็นความแกร่งของเราแล้วอย่างความแกร่งไม่เท่าไหร่เจตจิตใจเราเราต้องการอยากเป็น
ใช่ ความแกร่งความแกร่ง ใจ ใช่ใช่
เราต้องการอยากเป็นทหาร